ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mir4 เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำภารกิจลึกลับ ตัวตนที่แท้จริงของหมอสมุนไพรฮองกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่พื้นที่บิชอนะครับ แล้วก็เลือกไปที่หุบเขาแปะกล้วยนะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่ NPC ชาวบ้านนะครับ แล้วก็ว้าไปหา NPC ชื่อยูกอมโบนะครับ กดเร่งเดินทางไปได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อว้ามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ชื่อยูกอมโบได้เลยนะครับ เมื่อคุยกับ NPC เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้รับภารกิจตัวตนที่แท้จริงของหมอสมุนไพรฮอง 1/6 นะครับ ก็ให้เพื่อนคุยให้เรียบร้อยเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนคุยกับ NPC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเดินลงมาอีกสักนิดนึงนะครับ มาคุยกับ NPC ชื่อจางโพนะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับ NPC ให้เรียบร้อยได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่พื้นที่บิชอนนะครับ แล้วก็เลือกไปที่เมืองบิชอนนะครับ ให้เพื่อนกดเดินไปตรงกลางแผนที่นะครับ ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนเดินมาถึงตรงกลางแมปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนพยายามมองหา monster งูแมวเซานะครับ แล้วก็ตีงูแมวเซาเพื่อเก็บไอเทมเนื้องูจำนวน 2 ชิ้นนะครับ โดยเพื่อนให้พยายามตีไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไอเทมจะครบนะครับ หลังจากที่เพื่อนตีครบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเลือกไปที่พื้นที่บีชอนนะครับ แล้วก็กดไปที่หุบเขาแปะกล้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนเลือกที่ NPC ชาวบ้านนะครับ แล้วก็เลือกวาร์ปไปหา NPC ชื่อยูกอมโบเหมือนอย่างตอนแรกเลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนวาร์ปหา NPC ชื่อยูกอมโบเสร็จแล้วให้เดินลงมาอีกนิดนึงนะครับ มาคุยกับ NPC ชื่อจางโพนะครับ ก็ให้เพื่อนคุยให้เรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อนคุยกับจางโพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนเดินขึ้นไปหายูกอมโบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คุยกับยูกอมโบให้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เดินไปแถวถ้ำแมลงเชื้อร้ายนะครับ ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เอาละครับ เมื่อเดินมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆพยายามกระโดดขึ้นไปบนตัวโกเลมที่กำลังเดินอยู่นะครับ พยายามกระโดดขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเมื่อถึงตัวโกเลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจของเราจะอยู่บนยอดเขาทางฝั่งนู้นนะครับ ให้เพื่อนพยายามรอโกเลมเดินไปใกล้ๆแล้วค่อยๆกระโดดขึ้นไปตรงภูเขายอดนั้นนะครับ เอาละครับ เมื่อกระโดดถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนไปเก็บภารกิจให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือการเก็บเห็ดยักษ์ที่อยู่บนภูเขานี้นะครับ เมื่อเก็บเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วก็เดินกลับไปหา NPC ชื่อยูกอมโบนะครับ หรือว่าจะกดวาร์ปไปเลยก็ได้นะครับ เอาละครับ เมื่อเพื่อนมาถึงแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนคุยกับ NPC ชื่อยูกอมโบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจตัวตนที่แท้จริงของหมอสมุนไพรฮองแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมรับรางวัลภารกิจกันด้วยนะครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ แล้วถ้าหากมีใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์สอบถามกันได้เลยครับ หรือจะให้ทำคลิปวิดีโออะไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ